เอ
พี่วาทำไมพี่วาไปนานนะคะไหนบอกว่าไปเอาของแค่แป๊บเดียวไม่ใช่หรอ
ย โอ้โหมีว่าพูดมานี่คือยังไม่ชินใช่ไหมพี่วาวก็ช้าตลอดนั่นแหละ
จริงค่ะ
มาตลอดเลยเนาะ แหมมาสักทีนะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วแหมนินทาเขาเหมือนเขาไม่ได้ยินแหละ
เอ้ยใครนินทามั่ว
ฉัน
ไหนบอกรีบรีบมาเลยเร็วๆเดี๋ยวไปไม่ทันหรอก
เออรู้แล้วนี่ไง
ไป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 ทุกคนพอแล้วนะ
พร้อมไป
Let's go ถึงแล้วลง
เอ๊
ขอบคุณนะ
ลงลงลง
จ๊ะ อืม เอ้าแล้วไม่ลงกันเหรอ
หืมใครบอกจะลงมาส่งเฉยๆเหอะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูจะให้พี่วาพาไปสนามเด็กเล่น
ใช่แล้ว
แหมทิ้งกันเลยนะจ๊ะ
เออไปเหอะรีบไปรีบไปเสร็จแล้วก็โทรมาแล้วกันไปแล้วนะบ๊ายบาย
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ หึ ทำไมดูเงียบๆแปลกๆไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ นี่เราก็ไม่ได้มาเร็วเกินไปนะ ทำไมไม่เห็นมีใครเลยเนี่ย
ถึงแล้
เย้
วไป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 เออรีบจ๋าไปแล้ว
เย้
แข่งกันใครไกลก็ชนะ
ได้เลย พี่จะสูงกว่า
เสียงใครอ่ะ เหมือนกำลังขอความช่วยเหลืออยู่เลย เออพี่พี่คะเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ เออพี่พี่คะ พี่คะพี่พี่คะพี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ เลือด พี่ ตายแล้วเหรอเนี่ย โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล ฮัลโหลค่ะใช่เบอร์โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ หนูหนูเจอคนบาดเจ็บหนักสาหัสอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ที่สำนักงานค่ะ เต้เต้ค่ะ มีมีคนบาดเจ็บสาหัสอยู่ตรงนี้ค่ะ
หืมวีว่านี่พี่วางทำงานไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยเราไปส่งพี่วางตั้งแต่ฟ้าสว่างนี่ฟ้ามืดแล้วยังทำไม่เสร็จนานเลยทำนานจริงๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วนี่พี่วารู้ได้ไงอ่ะพี่วายังทำงานไม่เสร็จ
เอ้าถามแปลกๆก็ถ้าพี่วางทำงานเสร็จแล้วก็ต้องโทรบอกแล้วป้าไม่ปล่อยให้พวกเรานั่งอยู่นี่หรอกโอ้ยกลับบ้านแล้วเนี่ย
จริงได้ค่ะ ในลืมไป
หืมทำมาเป็นลืม
หนูอยากกลับบ้านไปดูไอซีรีส์อนิเมะแล้วว่า
จริง ไม่รอแล้ววีว่าโทรตามพี่วาวอย่างนี้เลยพี่ไม่รอแล้วจะกลับบ้านแล้ว อืม โอ้ยวีว่าพี่บอกให้รีบโทรหาพี่วาวจะมาเปิดนงเปิดหนังซอมบี้อะไรอีกเนี่ยฮะ
อะไรของพี่วามาเปิดดูหนังซอมบงซอมบี้แล้วก็ดู TikTok อะไรของพี่วากันคะเนี่ยหนูก็โทรหาพี่วาอยู่เนี่ยเรียกหาพี่วาเบอร์พี่วาไม่เจอสักทีเนี่ย
เอ้าแล้วเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดหนังซอมบี้อะไรสักอย่าง พี่ได้ยินจากไหนอะ
อะไรพี่วาหนูไม่เห็นได้ยินอะไรเลยมั่วปะเนี่ย
เอ้าวีว่าลองฟังดูดิไม่ได้ยินเหรอเนี่ยพี่ยังได้ยินอยู่เลย พี่ได้ยินจากไหนอะพี่ว่าลองฟังดูดิ ตรงนี้ก็มีแค่เราไม่ใช่เหรอ เฮ้ย พี่ว่า ตรงนั้นอะไรอะเห็นปะที่มันมืดๆตรงนั้นอะ
อันไหนอะพี่วา
เหมือนมีอะไรขยับมองไม่เห็นอะพี่ว่าเปิดไฟฉายดิเร็วๆเปิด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 ไหนไหนไหนนู่นนู่นนู่น
จะทำยังไงดีมันจะไม่กัดแล้วเหมือนในหนังใช่ไหมอะ
การไว้
พี่วาเราจะไปไหนกันไม่รู้หนีก่อน
พี่ว่าซอมบี้มันคงไม่ตามเรามาแล้วใช่ไหมอะ
คงงั้นแหละค่ะพี่อาวาไม่ได้ยินเสียงแล้วอะ
เราจะไม่รอดแล้ว
พี่อาวาแล้วนี่สรุปนั่นคือซอมบี้จริงๆใช่ไหมอะ
คงจะจริงนั่นแหละพี่ว่า เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นอะซอมบี้มันมีแต่ในหนังไม่ใช่หรอนี่มันมาได้ยังไงอะไม่จริงอะ
แล้วจะทำยังไงกันดีอะคะหนูกลัว
พี่ก็กลัวเหมือนกันนะพี่ว่า เฮ้ยพี่ว่าแล้วพี่วาวพี่วาวล่ะ
หนูลืมไปสนิทเลยพี่วารีบโทรบอกพี่วาก่อนเลยค่ะเร็ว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 
โอ้ โอ้โอ้ใช่ใช่ ไปไปอยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่วาพี่วาดูนู่นนู่นพี่วาอยู่ตรงระเบียง
เฮ้ยไหน เฮ้ยจริงด้วยอ่ะเอาแล้วพี่วาวพี่พี่วาวไปยืนทำอะไรบนนั้นล่ะพี่วาว ได้ยินไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่วาซอมบี้ตัว คนตามเรามาแล้วเร็วหนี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 
เฮ้ยยังไงพี่วาว พี่วาว พี่วาวรีบไปกันแล้วตอนเนี้ยพวกเราสามคนต้องรีบหนีแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ใช่ ใช่พี่วาตอนเนี้ยมันเกิดเรื่องบ้าอะไรเขาก็ไม่รู้อยู่ๆก็มีซอมบี้จะมากัดพวกเราแล้วพวกเรารีบหนีกันเถอะ
ใช่ถ้าไม่หนีตอนเนี้ยเราก็จะหนีไม่ทันแล้วนะพี่วาวเร็ว
ใช่ไปไป
วาวาวีว่ารีบไปกันสิไม่ต้องรอเขาหรอกหนีกันไปเลย
ฮะ พูดอะไรของพี่วาวอ่ะฮะบ้าเหรอพวกเขาจะไปได้ยังไงถ้าพี่วาวไม่ไปพวกเขาก็ไม่ไปหรอกนะ
ใช่หนูจะไม่มีวันไปเลยถ้าพี่วาวไม่ไปอ่ะ
เขาไม่ทิ้งพี่วาวอยู่นี่หรอกเร็วๆรีบไปกัน
อืม อืมไม่
นี่นี่นี่มันอะไรอ่ะพี่วาวทำไมพี่วาวเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
วาวาวีว่าไหนบอกพวกซอมบี้กำลังมาไงรีบหนีไปสิถ้าไม่รีบหนีไปตอนนี้จะหนีไปไม่ทันแล้วนะ
พี่วาวกำลังจะกลายเป็น ซอม
ซอมบี้
น้องเขาสองคนนี่เก่งจริงเลยนะ
ไม่ ไม่จริงอ่ะพี่วาว ไม่จริงอ่ะพี่วาวเราเราต้องไปด้วยกันสิ
ใช่ อืมใช่
เราเราต้องไปด้วยกันเขาเขาไม่ทิ้งพี่วาวอยู่พี่วาว
นี่อย่าเข้ามานะออกออกไปเขาบอกให้รีบไปไง
ไม่เอาอะพี่วาวพวกเขาไม่ไป เออเคยดูหนังนี่ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ต้องหาย
ใช่พี่ว่าจะหายแน่นอนมันมีวิธีรักษา
พี่วาวไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ใช่
นะ
ไปไป
ไปด้วยกันเถอะพี่วาว ซอมบี้มันมันมากันแล้วพี่วาวพี่วาวไปแล้ว
เขาบอกให้รีบหนีไปไงรีบหนีไปสิเดี๋ยวเขาจะถ่วงเวลาซอมบี้ไว้ให้
ไม่เอาพี่วาว
นี่พวกซอมบี้อย่าเข้าไปทำลายน้องฉันนะ ไปสิบอกให้ไปไงรีบไปเร็ว
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน